เราต้องไม่ลืมว่า โลกใบนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย จะให้คนเหมือนกันมีมาตรฐานเดียวกัน มีความคิดแบบเดียวกัน สวยหล่อแบบเดียวกัน เก่งกาจแบบเดียวกัน สำเร็จแบบเดียวกัน จึงเป็นไปไม่ได้ ความจริงแล้วค่านิยมกับความจริงนั้นเป็นคนละเรื่อง ค่านิยมถูกกำหนดจากคนเพียงกลุ่มเดียว ส่วนความจริงไม่ได้ถูกกำหนดจากใคร มันเป็นของมันอย่างนั้นตามธรรมชาติ เช่นเรื่องของดอกไม้ ค่านิยมอาจกำหนดว่า ดอกกุหลาบสวยกว่าดอกหญ้า ซึ่งมันไม่จริงเลย ดอกหญ้าก็สวยแบบหนึ่ง ดอกกุหลาบก็สวยแบบหนึ่ง ดอกไม้ทุกดอกมีความสวยงามในแบบของตัวเอง ไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกัน การใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ล้นทะลักไปด้วยค่านิยม เราจำเป็นต้องตั้งสติให้ดี หลายคนลดคุณค่าของตนเอง ไม่ยอมรับตนเอง กระทั่งคิดทำร้ายตนเอง เพียงเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่ได้เป็นคนสวยหล่อ ไม่ได้เป็นคนเก่ง หรือคนสำเร็จในแบบที่สังคมส่วนใหญ่ให้ค่า เราต้องไม่ลืมว่า โลกใบนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย จะให้คนเหมือนกันมีมาตรฐานเดียวกัน มีความคิดแบบเดียวกัน สวยหล่อแบบเดียวกัน เก่งกาจแบบเดียวกัน สำเร็จแบบเดียวกัน จึงเป็นไปไม่ได้ ทุกคนต่างมีเส้นทางเป็นของตนเอง ขอให้ลองคิดดูว่า หากดอกหญ้าคิดเป็นอย่างดอกกุหลาบ จะต้องเจ็บปวดเหนื่อยยากแค่ไหนกับการปรับเปลี่ยนตนเอง และหากมีดอกกุหลาบสักดอกเกิดหลงยึดติดคิดไปเองว่าตัวเองสูงส่งกว่าดอกไม้อื่นๆ จะเป็นเรื่องน่าเศร้าโง่เขลาเพียงใด จงเป็นตนเองในแบบที่เป็น ค่อยๆ พัฒนาปรับปรุงและใช้ชีวิตไปตามเส้นทางของตน โลกใบนี้ยังต้องการความแตกต่างหลากหลาย หรี่เสียงข้างนอกให้เบาลง ลองตั้งคำถาม ไม่เดินตามก้นอย่างไร้เหตุผล วางอคติ มายา ค่านิยมสมมุติไว้ก่อน บินให้สูงแล้วมองชีวิตให้กว้าง ย้อนกลับมาที่ตนเอง เพื่อโอบรับทุกอย่างที่เป็นตัวเรา ไม่ตัดสินไม่ตีค่า ไม่ตั้งราคาตัวเองหรือแม้แต่ใครๆ ไปตามค่านิยมคับแคบ ให้กำลังใจกันและกัน เปิดพื้นที่ยอมรับสนับสนุนให้ตนเองและผู้อื่น มั่นใจในแบบที่เขาเป็น ชักชวนกันผลิบาน งอกงาม ในแบบที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ